มาแล้วครับ ได้เวลานะครับ มาชม PVP กันนะสำหรับวันนี้ลุงมานีจะพาน้องๆไปดู การตี PVP โดยเอาตัวเจ้ามูลดุริยางค์ออกไปนะครับ ลุงจะไม่ใช้นะครับ แล้วก็ จะใช้ตัว ที่ชื่อว่าเจ้าเรสโซรัสบาวตัวนี้แทน นะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันนะครับ ว่าตัวนี้จะยืนแทนเจ้ามูลดุริยางค์ ได้ดีหรือไม่อย่างไรนะฮะ ไปครับ มีอยู่ครั้งเดียวนะครับที่จะตีได้นะครับ ก็คือ 2ขนนกสีลุงนะครับ จะตีได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ ก็เจอทีมนี้นะครับ จัดเลยนะครับเป็น แม็กทางฮิมาวารินะครับ แล้วก็ทางเจ้าบาวไฟนะครับ2ตัวเท่านั้นนะครับไป ที่เห็นอาม่าด้วยนะแวบๆ เห็นอาม่าด้วยแวบๆนะครับทางฝ่ายตรงข้ามนะครับ จุดสังเกตนะครับ ก็อยากดูเจ้าเรสโซรัสที่เดินหน้าไปนะครับเจ้าหัวแดง นะฮะว่าเขายืนเป็นอย่างไรนะครับเห็นตายแล้วด้วย นะครับนี่นะ เดี๋ยวเราจะไปดูคล้ายๆว่าเราจะรีวิวเจ้าตัวนี้กันเลยนะครับสำหรับ ใน การต่อสู้ครั้งนี้นะครับ โอ้โหโดนกักเลือดโดนกักเลือดไม่ให้เด้งตัว เห็นไหม มาแล้วฮะ โดนกักเลือดไม่ให้เด้งตัวครับ เพราะว่าตัวบินเขาตายนะครับตัวบินเขาตายนะ โอเคเขาพัดมาแล้วครับน่าจะเสร็จเลยนะฮะ ตายแล้วครับเรากดดันมันบ้าง ดูจากเจ้าหัวแดงแล้วนี่ครับ ยืน อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรีเพย์กันนิดนึง1847นะครับ ก็ไปชมทีมเขาก่อนนะครับเขาใส่เกียร์อะไรมาโอ้ไอเคลืมใส่เกียร์นะฮะ คิ คูโยมินี่ใส่เกียร์7ดาวนะคูโยมิ อาม่าใส่เกียร์7ดาวมานะครับโอ้โหเนี่ยเกียร์ดีๆอยากได้มากเลยนะครับ เพิ่มพลังชีวิต444ลบ skill 50ต้าน skill 50บวกเลือดอีก400ครับรวมแล้ว 844% ไปเลย ทีม B 7ดาวไม่มีอะไรนะครับก็ไปเน้นอยู่ที่ เจ้าอาม่ากับ เจ้าฮิมาวาริ แล้วไอ้เคก็ไม่ยอมใส่เกียร์นะครับเหมือนจะถอดเกียร์ออกแต่ลืมใส่ แน่ๆนะฮะนี่ฮะของหายไป1ช่องนะครับก็ทำให้ความน่ากลัวลดลงไปนะครับจากบอสจระเข้ เราไปดู replay ช้าๆกันนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าเรโซรัส ว่ามันดีไหม มันมียกเลิกภาวะอมตะ โดนแช่นะครับ ถามว่ามันยืนอยู่ไหมในขณะที่มันโดนแช่ มันตายอันนี้มันออกมาอีกตัวหนึ่งตัวแดง ตายนะครับ ในขณะที่ตัวแท้งตัวอื่นยังพอยืนอยู่ ตายเหมือนกันโดนหนักๆตายเหมือนกันนะ แต่ก็ยื้อได้นะแต่ตัวตีตัวบินน่ะ เจ้าผีจีนตีตัวบิน ได้ skill ตรงนี้ ตีตัวบินตัวบินตาย โอเคตัวบินเขาตายนะครับ เรดโซลัสนี่ไม่เห็นเลยนะ ก็ไม่ดีนะครับไม่ดีนะครับ ก็ไม่ดีอ่ะ บอกได้เลยว่าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เนี่ยวิ่งมาแล้ว นี่ที่เราชนะได้เพราะตัวบินเรานะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนกลับนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบ ครับ <coughs> เปลี่ยนกลับนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยสำหรับผู้ที่ยังไม่เคย เข้ามารับชมช่องนี้นะครับ ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้ากับลุงมานีชูใจครับสวัสดีครับผม